ครับตอนนี้ปู่ฤาษีอินดำก็กำลังทำพิธีเนาะครับเนาะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ ริตวานเมตังนเมตาวิจิตกิตังภริตังพนันตุ สักเคกาเมจรูเปสิริสิกรตเตจันทริเค วิมาเน ทีเปรติจคาเมตรุวนกังเนเกหะวัตุมิเกเตภุมมาจยันตุ เทวาทราชราวิสเมยกะคันธปนาคา ติทันตาทันติเกยังมุนิวระวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมวสวนกโรยัมปทันตา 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 พุทธังทพมาสะธัมมังทพมาสะสังฆังทพมาสะอทิตวาอริยังปินาสันติ พุทธังชีวิตังยาวนิพานังสรณังกัจฉามิธัมมังชีวิตังยาวนิพานังสรณังกัจฉามิสังฆังชีวิตังยาวนิพานังสรณังกัจฉามิ สาธุเด้อเจ้าหงเจ้าหนองเจ้าพ่องเจ้าบึง เจ้าพุ่มเจ้าป่าเจ้าดงเจ้าดอน เจ้าพุ่มสถานเจ้าบ้านเจ้าเมืองเด้อพ่อเอ้ย มื้อนี้ปู่ย่าตายายเด้อมื้อนี้น้ำผู้ขาพุ่มมื้อนี้ฤาษีอินดำ มาขอสร้างขอแปลงเด้อมาขอสนทนาธรรมนำพ่อครูแม่ครูทั้งหลาย มื้อนี้หากจิตตก บกพร่องประการใดเครื่องบ่พ่อจะแผ่หมอไข้บ่พ่อจะแผ่พี่แผ่น้อง ให้มีแต่โชคแต่ลาภไปพอเด้อถึงแม่นางธรณีพระพุ่มเจ้าที่เจ้ากรุงพาลี มื้อนี้ ฤาษีอินดำขอฝากเป็นลูกเป็นหลานเด้อบรมครูบูรพาจารย์ทั้งหลาย ขออุ้มชูขอให้หนุนขอให้เกื้อ ขอให้ ทุกทุกศาสตร์ทุกทุกมนตราทุกทุกคาถาทุกวิชาทุกแขนง ทุกบรมครูบูรพาจารย์ทั้งหลายมาตุ่มมาห่มกันเด้อ มื้อนี้ผู้ข้าจึงขออาราธนาปู่ มาให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อให้น้อยให้หลาย ว่าแต่แต่ให้ลูกให้หลานอย่าให้ขาดเด้อพ่อเด้อให้ลูกให้เต้าพอได้กินได้อยากพอได้สร้างได้แปลงพอได้เหลืออยู่เหลือกินเด้อพ่อเด้อ ราธนานัง พุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังกัจฉามิมา ธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังกัจฉามิมา สังฆังสรณังกัจฉามิมา นะมามิหังพุทธังภควาตินะโมพุทธายะนะมะปะทะ ติยังมะมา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 
โอ้ปูคือมาแห้งแท้น้อครับ
ตื่นหมดเลยปู่
ลูกหลานตื่นเลยครับ
เอฟ ซี ตื่นเหลือยิบ
บางคนก็เตรียมสิแล่นแล้วครับบางนึงหัน
มาใหม่เด้อค่ะ ผู้ใดตื่นเบิ่งหันนี่ เข้ามาเบิ่งใหม่
ลูกหลานอยู่ดีมีแรงความเจ็บอยู่เลยความไข้บ่มีลูกหลานนี่
สาธุค่ะ
สาธุสาธุ
ฝนตกฝนลงปานใด คือพากันมาเนาะลูกหลานเนาะ
ค่ะก็ย้อนอยากได้อัน
ตกคนใดก็อยากมาแล้วปูเพราะว่าอยากให้พี่น้อง
อืม
เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้ลาภนำปู่นี่แหละครับ
ค่ะ
เข้าพรรษา
อยากได้ดอกไม้สวรรค์ครับ
เป็นมื้อ เจริญศีล ภาวนาปู่ลูกหลานจะพากันมา คันงอน คันบ่มา ก็เป็นทุกข์ใจก็เป็นบาปลูกหลานเอ้ย คันลูกหลานมาหอดหม่องหอดบอน คันปู่บ่มาหา ผู้เที่ยคือเคยมาอยู่คือสิมาบ่ได้ปู่ว่าปู่อีกล่ะ
ครับ ปูเว้าแห้งๆให้ลูกให้หลานฟังชัดๆได้เด้อปู
มันก็เว้าสุดซ้ำนี่แหมลูกหลานที่ปู่ว่าจังไดคำแพง
ปู่เบิดแฮงบ่แม่น
ก่อนคำเอ้ยปู่ก็เว้าซ้ำแต่ใดนั่นล่ะ
บ่แม่นปู่หิวข้าวบ่
ส่งครับ
ให้ลูกให้หลานเด้อลูกหลา พากันตั้งใจ เฮ็ดหยังคือกันลูกหลา อย่าไปคิดต่อแต่แนวเดียวเลยลูกหลา กูเที่ย
พอดีพอดีเลย ปู
ปู่เขาว่าท่านมาจักเที่ยปู่หงแต่มาหวดงวดแรกนี่ล่ะ
ปู่ขาวบ่คะนี่
แม่น
อืม
ว่าหั่นปู่มาให้ลูกให้หลานว่าหั่นมาสั่งว่าสิพากันสั่งปู่ก็ให้ถึงเก้างวดล่ะปู่บางวดหนึ่ง
อืม
ปู่ไผว่าหั่นเพิ่นมาให้ ปู่ไผส่วนมากเพิ่นมามันสิหลุดลงแต้มหนึ่งดูลูกหลาเด้อ
จ้า
สังเกตกันปู่ไผมาบ่ต้องซื้อตรงแล้วบอกดอกหลุดลงแต้มหนึ่งโลดถูกโลด
ค่ะ
มื้อนี้ปู
บ่ต้องว่าขอดอกไม้ป่าดอกเฮ้อ
ปูขาวบ่ปู มื้อนี้ปูขาวบ่มากครับ
แม่น สร้างแท้เด้อจำคำปู่ไว้เด้อลูกหลาเด้อ
สร้างแท้
ปู่ ให้อภัยลูกอภัยหลาน ปู่สิลองมือจักครั้งหนึ่งให้ลูกให้เต้า สร้างเด้อว่าเฮ็ด เออ
วันที่สามที่ปู
เออ
วันที่สาม
วันที่สามค่อยเอาไปจ่ายเขาบ่ปู่
เอาคือคือวันที่สามล่ะปู
ให้มันถึง วันที่สามนั่นล่ะไปจ่ายมันโลด
เออบ่แม่นปูบอกสามบ่เนาะบัดนี้
สามอย่างน้อมาแต่นี้นี่
ก็ให้ใส่เงินไปเรื่อยๆจนฮอดสิ้นเดือนพุ่นน่ะวันที่สามค่อยไปใส่มันเด้อ ยินบ่ล่ะ
อืม
จ้า
เสียวโชคลาภถึงวันนี้ถึงวันหน้าปู่ถาม
ไว้เอางวดนี่
เอาวันนี้ละปู
เอางวดนี้แล้วเป็นต้นไปปู
วันที่สิบหก อยู่ทางหน้านี่ปู
เริ่มงวดนี้แล้ว
เป็นไอ้ลูกหลานของตามาติ
จ้าปูสวัสดีค่ะปู
ของจะมาปู
สวัสดีค่ะ ปูเฮาจะมา
ฝนตกห้ำตัวสิย่างขามทง
ดีมีแห้งลูกหลานเด้อความเจ็บจะได้ความไข้มีอืม
เป็นกระเหลี่ยจ้ะ
ยังบ่ทันใส่หมดยังยังอยู่ในลูกหลานเนาะนางธรณีให้
รถเลยนี่
โอ
เด้อ้จำคำปู่ไว้ งวดแรกเป็นประวัติศาสตร์ปู่ใจลูกให้หลานได้จารึก ในหม่องนี้ไว้ ให้ได้ว่าโอ้ย งวด เพิ่นญาติ ใส่ไปนางธรณีไว้ในลูกหลานให้ได้จารึกไว้ในใจลูกหลานเด้อ จำไว้ลูกหลาน
แน่
ปู่จะให้ลูกหลานแก้ตัวอีกครั้งหนึ่ง สร้างให้ปู่เห็น คันว่าสร้างอันใดก็ให้สร้างอันนั้นอย่าไปแว่หม้องอื่นเด้อลูกหลานเด้อ
ปู่บอกวันที่ สาม กับ
ตลาดก็บ่แล้วจักเที่ย
ปู่บอกว่าวันที่สามกลับมา
<coughs> เดี๋ยวสิค่อยแล้วไปละปู่เอ้ย
เอาสิบเจ็ด แม่นบ่ เอาก็บ่ได้ยิน
แย่งสัตว์บาน
วันที่สามมาเอาสิบเจ็ดเลย บอกอยู่ เอาบ่ได้ยิน ภาพชัดเจนดีค่ะแม่ครูขอบคุณค่ะ
แม่นางธรณีเอ้ย ปู่ฤาษีฝาก แม่นางธรณีไปหากองสลากเลยเด้อ ปู่ขอสร้างให้ลูกหลานแก่ตัวให้ลูกหลานเป็นครั้งที่สอง ครั้งวันหนึ่งลูกหลานเขาได้เก็บได้พลาดพังไปแล้วมันต่างบ่แล้ว ถ้ามันเป็นหยัง
นะ
จะถือสมถือซาลูกหลานเถอะ พวกข้าอยู่นี่ ก็เบิ่งแย่งลูกหลานอยู่ดอก บ่ให้เป็นหยังดอก
ไอ้มีแต่ถากมาใส่
ผู้เจ็บ ผู้ป่วยให้ช่วงให้เศร้าสลูกหลาตอนนี้
เอาอยู่ข้างนี้รถแหละ
คันผู้ใดเจ็บเอวอยู่ตอนนี้ช่วงให้เศร้าเด้อลูกหลาเด้อ
โอ้ยสาธุ
สาธ
ช่วงให้เศร้าซะ
ุ
ต้องปิดไปแล้ว
เสียงดัง
แปดตัวเมืองเกิ้งพี่น้อง
ค่ะงามค่ะ
แปดครับตัวแรกได้แปดแล้วครับพี่น้อง
อืม
กด หนึ่ง
แปดสาม มาถือใจแม่คู่เถอะเนาะบัดตาที่นี่เนาะ
แปดกับสาม
แปดสาม เอฟซีเอ้ยถือใจแม่คู่คักบัดนี้ ซื้อตัวนี้ล่ะเมื่อคืนนี่ฟันดีพอ
โอ้
นี่ตัวสุดท้ายจำคำป่วย
มา
กันผู้ใด เอานี่ไปแล้วกันบ่ถือไปผูกคอตาย
เอ้อ
ไปผัวป่า
นี่บาทเนี่ย
เออจำคำป่วย
โอ้ผัวป้า ผัวป้าจังไปผูกคอตาย
คันผู้ใดซื้อบ่ถือต้นนี้เศร้าซื้อเด็กตลอดชีวิต
โอ้ บัดนี้ล่ะวันนอกแม่คู่สิได้
นี่ล่ะเรื่องเรียกพวกนี้ปู่จะเรียกเป็นประวัติศาสตร์ให้ลูกให้หลานเด้อ
ค่ะ ฝากแม่ธรณี
จำคำเว้าแต่ว่าปู่บ่บอกอีก ให้เบิ่งเอา
ค่ะ ชัดเจนอหย่างเนาะทั้งเรื่องนะ
ถามตรงบ่
วงกลม
วงกลม
สิวงกลมปู
ปูสิวงกลมอ้อมไว้ให้ตัว
วงกลม
เอา
ป้าดทีเดียว
เขียนให้แล้ววงกลมให้พร้อม
ตัววงกลมนี่ตัวความหมายลูกหลานเด้อ
ศูนย์
ศูนย์นั่นแหละ
ศูนย์
ศูนย์นะปูเนาะแปดสาม
แม่น
ศูนย์สามแปด
ศูนย์แปดสามเลยสามตัวเลย
โอ้มัน
ครั้งแรกพี่น้องปูยศเทียนลงดิน ลงแม่นางธรณี
ปูใส่แก้ตัวสางไหมเด้อจำคำปูไว้
ค่ะ
ปูเขาบ่คือผู้อื่นลูกหลาคันว่าให้ก็คือให้คันว่าสร้างต้องสร้างให้ปูเห็นอย่าเอาไปสร้างแนวอื่นอย่าเอาแนวอื่นคันสร้างก็คือสร้างให้มันได้
โอ้คืองามแท้
เพียงทีรีเราเด้อบานพี่น้องเลย
โทรศัพท์รุ่นนี้
เคยเห็นบ่เลขหนึ่งมีขีด
เลขหนึ่งมี
เลขหนึ่ง
ขีดพี่น้องเคยเห็นบ่
มีความหมายอีกแล้ว
มีความหมายอีกแล้ว
เลขหนึ่งไม่ขีดว่าสั่น
ที่กิ่งขีดแต่ยุดทั้งเตียนเรียกวันนี้ไปขีดยุดกลาง
ขีดอยู่กลางแปลว่าจังไดบ้าน
เจ็ดต้นตัว
แปลว่าจอ
จอ
จอเจ็ด
เจ็ดหนึ่ง
เลขหนึ่งมีขีดครับพี่น้อง
เจ็ดห้าติเจ็ดห้าหนึ่งห้าติ
แต่ว่าคือสีแมนหาอยู่เด้อบาทนี้
เออยันเอฟซีบ่เห็น ยกหน้ายกหลัง
เจ็ดห้าต้นต้น
เจ็ดห้าหนึ่งห้าตีเป็นสองตัว
แม่นเจ็ดห้า
สองคู่เด้อ
หนึ่งหาก็ได้เจ็ดหาก็ได้สองคู่ครับ
ห้าหนึ่ง
ว่าตรงกันก็ของงาน
สองคู่เลย
สมอนกับปูสมเนี่ยเนาะบ้าน
ค่ะ
เจ็ดห้าห้าเจ็ด
ซื้อได้บ่เนาะ
งามแต่ว่า
หลาย
ศูนย์สามก็ตรงกันเลยเนาะ
ล่างปูดำลูกหลาเด้อเวลาสิมีโศกหลายคำแพงเอ้ย
สาธุค่ะ
เจ้าเจ็บขันหาขอขมาผัวเด้อลูกหลา
ค่ะ
ผัวเจ้าดันดีดีเด้อคำแพง
ค่ะ
ที่หลายเมียเห็นหยังก็บ่ปากบ่เว้าผู้ตั้งชื่อให้พระธรรมเด้อลูกหลาเด้อ
ค่ะ
นี่หยังผัวเว้าหยังก็ให้ฟังความลูกหลาอย่าสิเว้าเหน็บแต่ผัวเด้อคำแพงเด้อลูกหลาเอ้ย
เจ็ดห้าหนึ่งห้าค่ะเจ็ดห้าหนึ่งห้าค่ะ
โอ้งามเนาะ
ค่ะ ตัวเลขสวยมากเลยค่ะ
แปดสามศูนย์ เจ็ดห้าหนึ่งห้า
ปูจะเขียนยันไว้ให้ได้อแต่นี่นี่
ค่ะพี่น้องยัน
เขียนใส่แม่ธรณีครั้งแรก
แม่นางธรณีเด้อให้ลูกให้เต้าให้ลูก
อันนี้เป็นเป็นยันเด้อค่ะ โอ้ยันก็สวย
ฝากให้ลูกให้หลาน
ค่ะ
ให้หลานจงมีสุขมีชัยให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการลูกหลาน
แปดสามศูนย์หนึ่งห้าศูนย์แปด
ศูนย์แปดสาม
ปูว่าศูนย์แปดสามกับ
มันก็ตัวเดียวกันนะลูกหลาน
ค่ะศูนย์แปดสามศูนย์อยู่ข้างหน้า
เลขสองตัวปูสิบังไว้คู่หนึ่งระหว่างสิบห้ากับเจ็ดห้าให้ลูกเรียกเอา เขาบ่เป็นบาปเป็นกรรม
อืมซื้อทั้งสอง
อ๋อต้องสองแล้วปูย่านมันอันเรียกก็ถือ
แต่ว่าปูมักสิบห้า
ปูมักสิบห้า
เออ
ปูบังไว้
เออปูมักสิบห้าเจ็ดห้าแต่ว่าจะต่อยมันน้ำก้นอืม
ถือใจหนูอยู่
อีหลาเนี่ยก็สิมีโชคหลายนี่
ค่ะ
เอาไปใส่นี่เขาซะแสนเงินแสนนั่นจะไปยันเด้อจำคำปูไว้
มีอีหลีเด้อปูเด้อมีแต่ถ่วงย่ำใดมีแต่ลอย
จำคำปูไว้บ่ถึงแต่คนตายกับคนนอนหลับงวดนี้
เอาวันนี้
แต่คนตายกับคนนอนหลับเด้อพี่น้องจำไว้ดีๆครับนี่นะครับ
ได้
ค่ะคอนเทนต์เด้อ
ให้ลูกให้หลาน
คอนเทนต์คอนเทนต์
มาพ่อกันอยู่นี่
มาถือแต่คนตายกับคน
วันที่
คอนเทนต์นะคอนเทนต์จดไว้ด้วย เดี๋ยวลืม
คนตายซื้อบ่ได้คนนอนหลับก็ซื้อบ่ได้
สาธุสาธุค่ะ
วันที่ยี่สิบห้ามาพ่อกันลูกหลานเด้อ
อันทุกตัวจ้า
วันที่ยี่สิบห้ามาพ่อกัน ให้ลูกให้หลานศาลาก็บ่ทันได้แล้ว
ค่ะ
ยังเป็นเจ็ดย่างกันไปไงทวนทวน
โอ้แม่ครู่ซื้อได้ได้ค่ะ
เอาให้มันได้ลูกหลานมาพ่อกันที่ยี่สิบห้าหาแนวมาสมทบมาสั่งศาลาซอยปูได้ปูเห็นแล้วปูสิให้โอกาสอีกรอบสองบัดนี้ให้แล้วเด้อลูกหลานเด้อ
ค่ะ
อย่าไปเอาแนวอื่น อย่าไปเฮ็ดแนวอื่นคันว่าเฮ็ดศาลาก็คือเฮ็ดศาลาปูสิให้โอกาสลูกหลานมื้อที่ยี่สิบห้า
ค่ะ
คนที่มาห่มกันอยู่นี่หลายโดยที่บ่ได้นัดหมาย
สาธุ
วันนี้บ่ถือแต่หยังกับปู
คนตายกับคนนอนหลับ
คนตายกับคนนอนหลับ
แต่เราอยู่นำกันมันแปดกันมาหมดแล้วนี่เข้าใจบ่ลูกหลาน
ค่ะ
ถือกันไปเลขสิบห้า
อืม
สิบห้าสิบห้าแล้วก็สิบห้า
คักบ่ว่าพี่น้อง
สิบห้าล่าง
ผู้ขอให้ลูกให้หลาน จงพ้นทุกข์พ้นยาก พ้นภัยวิบัติต่างๆ
ศูนย์แปดสาม
เพราะสนิทจังไรจะมาไกล
หนึ่งหา
ให้ได้ห่วมสั่งขุดดำบ่อโกสลาลูกหลานเด้อนำบ่กู้พ้นสิ่งใดมันผิดมันพลาดไปประการใดก็ตามสร้างลูกหลานเฮามาเริ่มต้นสร้างกันไหมปู่สิเป็นกำลังใจให้ลูกหลานอยู่ทางหลังปู่สิขออำนวยพรชัยให้ลูกหลาน จงมีโชค จงมีลาภจงอายุมั่นขวัญยืนแก้วแหวนเงินทองหลั่งไหลมาเทมาจะได้กาดเด้อก่อน
สาธุ
สาธุเด้อปู่สาธุ
สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการสำหรับมื้อนี้
ค่ะ
มันเข้าพรรษา ปู่เฮ็ดหยังหลายบ่ได้
ค่ะ
เอาน้ำลูกน้ำหลานบุญก็บ่ได้
ค่ะ
ปู่จะเข้าไปบำเพ็ญเพียรภาวนา
ค่ะได้เท่านี้
ออกมาจังซี่
เอาแล้วละ
คนก็ว่า คนสิว่าลูกหลานสิว่า เขาพรรษาอยู่บ่หยังคือออกมา คือมีศีลมีธรรมอยู่เขาสิว่าให้ปู่ลูกหลานสา
ห้าไม่ได้เอาสิบเจ็ดเด้อค่ะ
ค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะนี่ก็เป็นของปู่ฤาษีอินดำเนาะค่ะที่ ทรง ปู่ขาวเนาะค่ะพี่น้องก็ได้แนวทางฝากพี่น้อง เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะ พี่น้องค่ะแปดสามเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ศูนย์แปดสามหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะปู่บอกว่ามาเจอกันวันที่ยี่สิบห้าเนาะค่ะนี่ก็อย่าพลาดเด้อค่ะก็จับเสียงลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ